เกษตรกรฟังด่วนเลยค่ะสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาในช่องว่าหลังจากที่ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้สมุดเล่มเขียวของทะเบียนเกษตรกรมาแล้ว เกษตรกรต้องทำอย่างไรต่อไป วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ล่าสุดกรมส่งเสริมการเกษตรไขข้อข้องใจพี่น้องเกษตรกรนะคะ เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเรียบร้อยแล้ว เกษตรกรจะต้องทำอย่างไรในการรับสิทธิช่วยเหลือจากทางรัฐบาล หรือว่าหน่วยงานทางภาครัฐ หลังจากที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วจะต้องทำอย่างไรต่อไป เมื่อเกษตรกรทำการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีการติดประกาศนะคะ รายชื่อของท่านในหมู่บ้านนะคะ หรือว่าชุมชนนั้นเป็นระยะเวลา 3 วัน หรือมีการจัดประชาคมเพิ่มเติมภายในหมู่บ้านหรือว่าชุมชนนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรคนที่ขึ้นทะเบียนค่ะ แล้วก็เกษตรกรในชุมชนนั้นตรวจสอบข้อมูลของท่านนะคะ โดยเกษตรกรต้องมีการเซ็นชื่อยินยอมถูกต้องให้เรียบร้อยสำหรับการลงข้อมูลในชุดติดประกาศ เนื่องด้วยว่าท่านลงทะเบียนเกษ